ตานี่เป็นลูกสายพันธุ์ไหนกับสายพันธุ์ไหนคะน้องเฟรม
เป็นลูกพญาหงส์ค่ะ แล้วก็แม่เป็นสายเพชรอุดรค่ะ
ค่ะ โอ้เท่ากับว่าสายใหญ่กับใหญ่มาเจอกันนะคะ
JT Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ
ค่ะเราชมพ่อพันธุ์ของฟาร์มไปแล้วนะคะเรามาชมแม่พันธุ์กันบ้างนะคะซึ่งนี่ตัวนี้ถือว่าเป็นแม่พันธุ์ประจำฟาร์มอีกหนึ่งตัวใช่ไหมคะตัวนี้ถือว่าเป็นแม่พันธุ์หลักเลยใช่ไหมคะตัวนี้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อแม่งามตาค่ะ
แม่งามตา
ค่ะ
อย่าบอกนะว่าได้มาที่เบญจมาศฟาร์มอีกหนึ่งตัวโอ้จุดเด่นของตัวนี้คือที่แน่มองแวบเดียวคือรู้แล้วคือความใหญ่โตของเขา
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่
ค่ะแม่งามตานี่เป็นลูกสายพันธุ์ไหนกับสายพันธุ์ไหนคะน้องเฟรม
เป็นลูกพญาหงส์ค่ะ แล้วก็แม่เป็นสายเพชรอุดรค่ะ
ค่ะ โอ้เท่ากับว่าสายใหญ่กับใหญ่มาเจอกันนะคะทั้งโครงสร้างแล้วก็ทางความเป็นเจ้าเนื้อใช่ไหมคะพี่อ้วน
ใช่
ครับผม
พี่อ้วนมองว่าแม่พันธุ์ตัวนี้นี่คือเขามีจุดเด่นตรงไหนบ้างคะตัวนี้
ลักษณะเด่นครับ
ค่ะ
ตัวยาวลำคอดีตอนนี้ก็ผสมละ
ค่ะ
ผสมกับ เพชรทองแท้
คือ
ที่พ่อพันธุ์อยู่ที่นี่
อ๋อก็คือผสมไปเรียบร้อยแล้ว
เอาผสมมาแล้วครับ
อันนี้คือซันเดย์นี่คือเป็นลูกติดมากับ
แม่งามตา
แม่งามตา
แม่งามตาครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ซันเดย์นี่เขาเป็นลูกของแม่งามตากับ
พ่อเป็นโบซีพีค่ะ
โอ้สายซีพี
ค่ะ
ครับผม
ที่นี่เท่ากับว่ามีหลากหลายสายพันธุ์แล้วนะคะเนี่ย
ครับหลากหลายหลากหลาย
ใช่ค่ะ
โอ้อย่างแม่งามตาตัวนี้นี่คือเขามีจุดเด่นก็คือหนึ่งเรื่องโครงสร้างของเขา
<laughs> ใช่
สูง150กว่า
ครับผม
ใช่
โอ้ทั้งเรื่องสรีระของเขาทั้งลำตัวของเขาซึ่งถือว่าเป็นแม่ที่อายุยังไม่เยอะด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ครับ
ประมาณกี่ปีคะตัวนี้
ประมาณ4 ปีครับ
4 ปีดูหน้าอกของเขาดูอุ้มมะพร้าวนะคะดูลำคอของเขานะคะตัวนี้นี่ดูหน้าอกของเขาหน้าอกเขากว้างมากแล้วก็เขาบอกว่าเพศเมีย
ครับ
ถ้าจะเลี้ยงลูกให้ดีต้องรังนมเป็นไงบ้างคะพี่อ้วน
ต้อง รังนมโตครับมันจะเลี้ยงลูกได้สมบูรณ์
ต้องรังนมใหญ่นะคะรังนมใหญ่อันนี้คือลูกของเขานะคะคือลูกของแม่งามตานะคะที่อายุเขาประมาณกี่เดือนนะคะเนี่ย
ครับ
5 เดือนค่ะ
5 เดือนนะคะตัวนี้กินเก่งมากกินเก่งเหมือนกันใช่ไหมเขาบอกว่าแม่พันธุ์ที่ดีนี่คือต้องดูฐานนมของเขาด้วยนะคะว่ารังนมเขาใหญ่มากไหมเรามาให้ดูฐานนมของเขาว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะถึงจะส่งลูกดีนี่นะคะดูหูฐานของเขากว้างมากเลยนะคะเขาบอกว่าการที่
ครับผม
เลี้ยงลูกดีคือฐานนมต้องใหญ่กว้าง
ครับผม
ตัวนี้มีหมดชัดเจนนะคะดูสะโพกของเขาตัวนี้อุ้ยอย่างนี้เท่ากับว่าเขาก็ต้องโตได้อีกสิคะพี่อ้วน
โตได้อีกครับ
โอ้150กว่านี้มี155 ขึ้นได้มั้งคะเนี่ยตัวนี้
ครับ
ค่ะ
โอ
มีโอ้กาสที่จะสูงขึ้นอีกค่ะ
ดูเพราะว่าดูช่วงสะโพกของเขาดูช่วงตรงนี้ของเขา
ค่ะ
ดูโคนหางของเขาถือว่าตอนนี้คือมีลูกติดมาแล้วแล้วก็ผสมเพชรทองแท้ไปแล้วด้วยโหติดกี่เดือนแล้วคะพี่ผสม
ใช่
2 เดือนแล้วครับ 2 เดือน
ไป 2 เดือนแล้วเท่ากับว่าปีหน้านี่ลุ้นกับลูกของเพชรทองแท้เลยเลยค่ะเนี่ย
ค่ะ
โห
ครับ
โหอย่างนี้เราก็จะมีเอกลักษณ์ประจำฟาร์มของเราแล้วเป็นลูกของเพชรทองแท้ประจำฟาร์มของศิริมาเลยนะคะตัวนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
โหตัวนี้มีความยาวมากทั้งยาวทั้งใหญ่โครงสร้างดีนะคะและนี่ช่วงไหล่หน้าของเขานะคะช่วงไหล่หน้าของเขานี่ค่อนข้างที่จะกว้างนะคะ
ครับ
ดูหน้าผากดูเขาดูสังเกตเขาของเขานะคะเหล่านี้นี่เขาของเขาก็ถือว่าไปทางฝั่งพญาหงส์เหมือนกันนะคะตัวนี้
ใช่ค่ะ
เพราะว่าหน้าตานี่ที่แน่คือหน้าตาของเขาเป็นสันเลยในตาแต้มแก้มจ้ำครบอัตลักษณ์ครบทุกอย่างมีความสูงในตัวของเขาหน้าอกของเขาอุ้งมะพร้าวของเขาสายนี้จะนิ่งจริงๆเลยนะคะนี่ดูหน้าอกของเขานิ่มมากเลยอ่ะกว้างมากด้วยนะคะลำตัวยาวตัวนี้ได้ค่าตัวมาแพงไหมน้องเฟรม
890,000ค่ะ ค่ะ
890,000มาอยู่กับทางฟาร์มศิริมานี่คือนานหรือยังคะตัวนี้
6 เดือนนะคะ
อ๋อประมาณ6 เดือนก็ถือว่ายังมาไม่นานเท่าไหร่โหแต่มีการพัฒนาแม่พันธุ์นี่ก็
ค่ะ ค่ะ
4-5 ตัวแล้วพ่อพันธุ์อีกก็โอ้โหดูเจนรุ่นต่อๆไปนี่คือหลายตัวอย่างเงี้ยวิธีการเลี้ยงการจัดของเขานี่
ใช่ค่ะ
ยืนสมาธิตอนเช้าครับแล้วก็เย็น
พี่อ้วนจะฝึกเขายืนสมาธิด้วยฝึกสมาธิเขาอย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับ ครับ
โหแล้วเรื่องอาหารการกินของเขาอะคะแม่เฉพาะแม่พันธุ์อย่างเงี้ยค่ะ
ก็กินธรรมดาครับให้ฟางแล้วก็หญ้า
ฟางหญ้าแล้วทางด้านมีอาหารเสริมอะไรอย่างงี้บ้างไหมคะ
ครับ มี หัวอาหารนิดหน่อยครับ ประมาณวันละถ้วยเล็กๆเนี่ย
โห เท่ากับว่าอย่างนี้เราเลี้ยงแบบธรรมชาติมากเลยนะคะเนี่ยทั้งแค่ให้แค่
เสริม ครับ
ฟางหญ้าธรรมชาติแล้วก็มีการปล่อยรีแลกซ์ของเขาบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ปล่อยให้เดินออกกำลังกาย
โหดูกล้ามเนื้อของเขา
ที่ผิวดีๆอย่างนี้เราก็อาบน้ำแชมพู
โอ้
ทุกวัน เช้าเย็น
ว่าพี่อ้วนดูแลอย่างดีนะคะอย่างนี้
ไม่ให้ลงน้ำไปแบบเป็นโคลนนะครับ
ค่ะ วันนี้คือซันเดย์ลูกของเขาอันนี้ก็คือมีท้องอ่างๆหน่อยนะคะนี่ตัวนี้
ครับผม ครับ
นี่ถ้ามีคนสนใจนี่ปล่อยไหมคะเนี่ยซันเดย์นะคะ
<laughs> ยังค่ะพี่
ฮะ ยังนะคะซันเดย์ยังนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซันเดย์กี่เดือนนะคะซันเดย์เนี่ย
5 เดือนค่ะ
5 เดือนโอ้ถ้าเกิดว่า gen นี้นี่ยังไม่ถึง1 ขวบ1 ปีนี่เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ย
ค่ะ
โอ้ซันเดย์1ตัวแก้วมงคล1ตัว
ค่ะ
เพชรพลาชัย1ตัวโอ้โหอยู่รุ่นเดียวกันเลยเพื่อนกันเลยนะเนี่ยโอ้โหหลายสายพันธุ์ด้วยนะคะ หลายสายพันธุ์แล้วแต่ละสายพันธุ์นี้เท่ากับว่าเน้นโครงสร้างเป็นหลักเลยไหมคะเนี่ย
ค่ะ
โอ้ค่ะอนาคตนี้เท่ากับว่าฟาร์มศิริมานี่จะส่งเข้าประกวดหลายๆสายพันธุ์เหมือนกันนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะ
หลายๆรุ่นเหมือนกันนะคะเนี่ย
ค่ะ
โอ้โหที่แน่แก้วมงคลนี่ปีหน้า
ค่ะ
มีโอกาสลงเดินสนามบ้างเท่ากับว่าเราจะเดินทั้งสายประกวดแล้วก็สายพัฒนาควบคู่กันไปหมดเลยค่ะ
ค่ะ ใช่
มีเทคนิคในการที่จะคัดสรรทั้งพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เข้าสู่ฟาร์มศิริมาอย่างไรบ้างคะขั้นพื้นฐานตามหลักแนวความคิดของน้องเฟรมเลยค่ะ
เป็นพันธุกรรมแล้วก็สายพันธุ์ที่ใหญ่อะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คืออย่างแรกคือพันธุกรรม
ค่ะ
ต้องมาอันดับหนึ่ง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ดูเราไปดูเองด้วยใช่ไหมคะเพราะว่าการที่เราดูภาพถ่ายนี้คือมันอาจจะคลาดเคลื่อนได้อะไรได้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แสดงว่าเคยเจอเหมือนกันใช่ไหมคะแบบนี้
ค่ะ
แสดงว่าประสบการณ์เริ่มมาสอนน้องเฟรมเราเหมือนกันนะคะเคยเจอแล้วเพราะฉะนั้นเราต้องไปดูด้วยตัวเองนะคะน้องเนมแล้วก็พี่อ้วนอย่างเงี้ยค่ะคือ
ค่ะ
คนที่ตอนนี้คนเริ่มหันมาเลี้ยงควายแล้วก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆในการที่จะเริ่มเข้าสู่วงการควายอย่างไรบ้างคะ
ค่ะถ้าเกิดท่านไหนสนใจก็สามารถมาดูแนวทางได้ค่ะที่นี่ ค่ะดูแนวทางการเลี้ยงดูว่าต้องทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คืออยากให้เห็นเรียนรู้ด้วยประสบการณ์
ใช่ค่ะ
มาเห็นกับตา
ใช่ค่ะ
สัมผัสด้วยมือของเราเอง
ค่ะ อย่างที่ฟาร์มนี้เราก็อยู่กับเขา
ค่ะ
สร้างความเคยชินคุ้นเคยกับเขาอะค่ะ
ค่ะ
อาบน้ำเช้าเย็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะต้องมีเวลาอยู่กับเขาเยอะ
แต่ที่ ค่ะการที่จะมาเลี้ยงควายนี้ได้คือใจหนึ่งใจเราจะต้องรักด้วยนะคะเพื่อที่จะก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆไปถ้าคนแบบหนึ่งใจไม่รักแล้วก็ หลายๆอย่างอย่างเงี้ยลองให้ตัวเองพร้อมก่อนใช่ไหมคะน้อง
ๆใช่ค่ะ
เพราะว่าทั้งเรื่อง ใจแล้วก็ทั้งเรื่องทุนทรัพย์ของเราหลายๆอย่างด้วยอะไรเงี้ยอย่างของน้องเฟรมนี่ถือว่าโชคดีมากๆคือได้กัลยาณมิตรที่ดีได้เพื่อนที่ดีที่แบบว่าส่งต่อควายอย่างนี้ในราคาที่แบบ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
กัลยาณมิตรเป็นส่วนใหญ่อะไรอย่างนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็ได้ของดีๆมาด้วยค่ะ
ใช่ตัวนี้ถือว่าโอเคเลยอะค่ะทั้งโครงสร้างมาหมดทุกอย่างเลยที่สำคัญได้ลูกติดแล้วมาด้วยที่แน่ๆคือเขาสามารถให้ลูกกับทางฟาร์มเราได้ด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
โหดูนมเขาใหญ่มากเต้านมเขาใหญ่มากเลยค่ะขอจำหน่อยขอจำหน่อยดูโคนหางของเขานะคะนี่สายนี้จริงๆโครงสร้างเขามาดีทั้งคู่เลยนะคะทั้งได้ทั้งโครงสร้างได้ทั้งเจ้าเนื้อ เพราะว่าทางพญาหงส์ก็คือเรื่องโครงสร้าง
ใช่
ความ smooth ของเขา
ค่ะ
สายเพชรอุดรก็คือเรื่องของความเจ้าเนื้อ ท้วมๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยทำเหมาะมากเลยนะคะนี่ตัวนี้ถือว่าเป็นแม่พันธุ์ที่ดีเด่นมากเลยตัวนี้นมเขาใหญ่มากเลยค่ะแม่จะให้ดูฐานนมของเขา ใหญ่มากแสดงว่าถูกน้องๆกระตุ้นไปแล้วนะคะ <laughs> ตัวนี้ เห็นไหมคะเขาบอกว่าฐานนมใหญ่ๆคือจะส่งลูกที่แบบว่าลูกกินเก่งแล้วเลี้ยงลูกง่ายมีการเจริญลูกเจริญเติบโตได้เร็วขึ้น
ใช่ค่ะ
และที่สำคัญโคนหางของเขา นี่นะคะ โคนหางใหญ่มาก อู้นมใหญ่จริงๆอย่างนี้น้ำนมหยดไหมคะเวลาให้ลูกน้องให้ซันเดย์
หยดค่ะ
ดื่มนมอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
หยดลงพื้นเลยอะไรเงี้ยโอ้โหเพราะว่าดูนมน้ำนมของเขาดีมากลำตัวยาวมากเลยแข้งขาของเขาเป็นไงบ้างคะพี่อ้วนตัวนี้ชอบไหมคะพี่
ใช่ค่ะ
ชอบครับชอบ
ชอบ
ตัวสูง
พี่อ้วนไปดูเองเลยหรือเปล่าคะ
ครับ
ไปดูกับน้องเฟรมเองเหรอ
ครับไปดูแล้วชอบเลย
ค่ะ
เอาเลย
ครับ
โอ้โหเจ้าของฟาร์มฝั่งนู้นก็ใจดีนะคะเนี่ยให้เลยชอบหน้าตาลำคอเขามากเลยช่วงไหล่หน้าของเขา
ใช่
ไหล่หน้าเขามาทางพ่อเหมือนกันมากเลยนะคะเนี่ย ช่วงไหล่หน้าของเขานี่ ซันเดย์ ซันเดย์นี่ค่อนข้างจะดื้อหน่อยนะคะ
ดื้อมากค่ะ
ดื้อมากเลยเห็นน้องเฟรมบอก ชื่อเป็นอินเตอร์มากเลยชื่อน้องซันเดย์นะคะเนี่ย
กินนมเก่งค่ะ
แสดงกินนมเก่ง
ใช่ค่ะ5ค่ะ 5 เดือน
5 เดือน ซันเดย์มานี่ลูกออกมาหน่อยลูกโชว์หน่อยแล้วโชว์หน่อยแล้ว อันนี้คือลูกของแม่งามตานะคะลูกติดมาชื่อน้องซันเดย์5 เดือน เป็นลูกของ แม่งามตากับ
โบซีพี
CP สาย CP แล้วอย่างเงี้ยเรามีแม่พันธุ์หลากหลายสายพันธุ์อย่างเงี้ยค่ะคือน้องนิ่มนี่จะ ถ้ามีโอกาสเงี้ยอยากจะเปิดให้พวก เกษตรกรที่แบบอยากสนใจเลี้ยงควายจริงไหมคะเพราะว่าตอนนี้เรามีแม่พันธุ์เริ่มท้องหลายๆตัวอย่างเงี้ยค่ะ
เปิดค่ะเราก็เปิดให้เข้ามาดูมาชมมาสอบถามมาเรียนรู้กันนะคะเพราะว่าเราก็อยากให้เกษตรกรเข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเหมือนกันค่ะ
JT Smart Buff ช่วยอัพราคาควายไทย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับควายโดยเฉพาะ